ธิการข่าว อรัญญาชมชื่น และยุทธพรบานเย็นอ่าน
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุ มก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือมก.เชียงใหม่ ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน Line สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือมก.เชียงใหม่ สถานีเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ น้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติ และพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ ข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธ ตันรักษาครับ
สถานีวิทยุ มก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ถ้าสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า รายการพอเพียงเพื่อเพียงพอกับมก.ยามเช้า สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กราบไหว้สาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับต้อนรับคุณฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารรอบหัวล้านนานี่เนาะ ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ติดตามกันไปเพื่อเอาไปเป็นข้อมูลในการ จะเนี่ยอย่างจะได้ถูกลักถูกการนะครับ ก็ว่ากันไปครับบรรยากาศหลายเรื่องหลายอย่างนะครับสำคัญที่สุดก็ต้องมีสตินะครับปิ๊กมาอยู่ที่ตัวเก่านะครับว่าเรามีหน้าที่อะไรอย่างนะครับต้อง ทำหน้าที่ตัวเก่าให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดำรงชีวิตภายใต้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้สำคัญมากนะครับ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนครับเราต้องช่วยเหลือตัวเก่าก่อนจะไปรอให้คนอื่นมาช่วยนั้นบ่ถูกนะครับมันก็ เป็นไปตามวาระเป็นไปตามกลไกของสังคมเนาะอย่างที่เกินตัวหรือว่าอย่างที่มันต้องการสนับสนุนช่วยเหลืออันนี้ก็ว่ากันไป แต่อย่างที่เราทำได้ เราก็เดินหน้าไปนะครับตามพันธกิจของเราหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับสังคม บ้านเมืองจะอยู่ได้เมื่อทุกคนทำหน้าที่ของตัวเก่าให้ดีที่สุดรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็มีความเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆของสถานีวิทยุ มก.ได้ครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นคลื่น AM Stereo 612 กิโลเฮิรตซ์หมุนมานะครับหรือจะไปทางโซเชียล อินเทอร์เน็ตทั้งหลายก็ได้นะครับทางเว็บไซต์ก็ search เป็นภาษาไทยเข้าไปที่ Google ได้เลยนะครับว่าสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่นะครับก็สามารถรับฟังกันได้ตลอดเวลา24ชั่วโมง หรือว่า on time อินเทอร์เน็ตว่าเนาะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่สื่อสารกันที่นี่ครับดูแลสุขภาพกันทุกคู่ทุกคนตัวนะครับเนาะข่าวสารต่างๆวันนี้ครับยังไปติดตามเรื่องราวที่เอามาฝากกันมีอย่างน่าสนใจนักเลยทีเดียวนะครับก็ได้ยิบยกเอามาฝากกันเพราะว่าข่าวสารนั้นมีอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเนี่ยแรงๆครับอยู่กันกับรายการข่าวจาก มก.เชียงใหม่แรงวันนี้อยู่กับผมภานุเมธตันรักษาครับ มาที่เชียงใหม่เฮาครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณทศพลเพื่อนอุดม พูดถึงกิจกรรมต่างๆมากมายเนาะก็ช่วงนี้ก็ทำหน้าที่ผู้ว่าจนถึงช่วงที่ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตามที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ยังเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อยู่คุณทศพลเผื่ออุดม จะอู้ถึงเรื่องของ เรื่องหนาวเรื่องภัยพิบัติอะไรอย่างต่างๆไปติดตามครับ
สวัสดี ปลายฝนต้นหนาวนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่รักเคารพทุกท่านครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ประกาศให้ ประเทศเราเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ แต่ว่าใช่ครับตอนก่อนที่ผมมารับตำแหน่งเนี่ย เราก็รบกับ สถานการณ์อุทกภัยที่ทุกคนเนี่ยใจไม่ดีตุ้มต่อมๆว่าเอ๊จะเหมือนปีที่นะครับแต่ว่าก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเพราะอะไรปีนี้
ค่ะ
เชียงใหม่น้ำไม่ท่วม นะครับและปีหน้าปีต่อไปก็จะเล่าให้ฟังว่า ก็จริงๆ เชียงใหม่เนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่15พฤษภาคม68ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
เราเจอพายุไปประมาณ 6-7 ลูกนะครับก็คือวิภา
ใช่ ค่ะ
เดือนกรกฎาเนี่ยเราเจอวิภา
ค่ะ
คาจิกิ สิงหาคม หนองฟ้าเนี่ยน่าจะสิงหากันยา นะครับลากาซานี่กันยา
ค่ะ
บัวลอยนะจำได้เลย
ล่าสุด
ล่าสุดบัวลอยแล้วก็แมกโมอะไรที่ก่อตัวแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไร
ค่ะ ไม่มีผลกระทบกับเรา
ปริมาณฝนถ้าพูดถึงปริมาณฝนระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกันไหม ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าปี 2567 นะฮะตะกี้ท่านผอ.ศูนย์อุตุนิยมวิทยาน่าจะท่านเป็นคนรายงานผมเองว่าฝนเชียงใหม่โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ900มิลลิเมตรแต่ว่าปีนี้68เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณเกือบ
ค่ะ
1,400 มิลลิเมตร
อืม
คือปริมาณฝนจากฟ้าเนี่ยมากกว่าแน่นอน
ค่ะ
นะครับทีนี้พอมาดูเราเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับพอฝนตกลงมาสิ่งที่เราต้องบริหารสถานการณ์ก็คือว่าเราก็จะดูจากผอ.ศูนย์อุตุเมื่อสักครู่นี้แหละฮะท่านผอ.เอนี่แหละจะเป็นคนคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพอฝนตกลงมามันก็จะเป็นน้ำท่า
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะลุ่มน้ำสาขา เชียงใหม่เนี่ยเราใหญ่มากเรามี14ล้านไร่มันเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ต้องน่าภาคภูมิใจ
ค่ะ
<laughs> เพราะเราไปได้ที่ข้างเคียงมานะครับจากลำพูน
ค่ะ
เขาคืนมาให้เป็นหมื่นไร่เลย
อืม
เราก็เลยมีพื้นที่ใหญ่แต่เชียงใหม่เนี่ยมีถึง3ลุ่มน้ำ โซนเหนือเนี่ยจะเป็นลุ่มน้ำกก อยู่ในอำเภอฝางแม่อายชัยปราการเวียงแหงนะครับส่วน
ค่ะ
โซนเหนือจนถึง ก็ลงมาทางใต้เลยก็คือลุ่มน้ำปิง เริ่มตั้งแต่เวียงแหงเชียงดาวไล่ลงไปเลย
ค่ะ
แล้วก็เรายังมีลุ่มน้ำสารวินด้วยนะ
อืม
ลุ่มน้ำสารวินก็ยังอยู่เรายังอยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่แล้วถึงมี3ลุ่มน้ำอยู่ในจังหวัดเดียวกัน แต่ว่าปีนี้เนี่ยพอฝนตกลงมาหน่วยแรกที่จะต้องเป็นคนมีเซ็นเซอร์หรือตัววัด ว่าระดับน้ำท่าเนี่ย มันมีความเสี่ยงต่อเรื่องอุทกภัยหรือไม่เนี่ยก็คือ ส่วนอุทกวิทยาสำนักงานทรัพยากรที่
ค่ะ
1นะครับผอ.สายลุงเนี่ยจะเป็นคนรวบรวมข้อมูลรายงานให้ ทางผมแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่พอน้ำจากลำน้ำสาขาไหลลงแม่น้ำหลักที่ผมพูดเมื่อกี้นี้นะฮะคือแม่น้ำกกแม่น้ำปิงสารวินเนี่ยก็จะมีกรมชลประทาน
ค่ะ
เป็นคนที่บอกระดับน้ำท่าของเรานะครับปีนี้ ทำไมเขตเศรษฐกิจไม่ท่วม นะครับเขตเศรษฐกิจคือเขตไหนก็คือเขตตั้งแต่สันผีเสื้อฟ้าห้ามเทศบาลนคร หนองหอยป่าแดดท่าวังตาล
ค่ะ
นะครับถ้าน้ำมันท่วมเนี่ยมันก็จะลดไป
พื้นที่
เขาเรียกว่าพื้นที่ชุมชนหนาแน่นพื้นที่ชุมชนหนาแน่นปีนี้เราไม่ท่วมเลย
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนแหละครับว่าเราก็ต้องมีข้อมูลตั้งแต่พยากรณ์อากาศ แล้ว เซ็นเซอร์ที่วัดในระดับน้ำท่าต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องคอยเฝ้าระวัง พื้นที่ในเขตเทศบาลนครเนี่ยเราจะต้องคอยดูน้ำฝน นะฮะมากที่สุดในพื้นที่อำเภอประมาณสัก 4-5 อำเภอ
ค่ะ
อำเภอเวียงแหงเชียงดาวแม่แตงแม่ริมและสันทราย อำเภอเหล่านี้เนี่ยมวลน้ำเวลาตกที่พื้นที่เขตอำเภอเหล่านี้มันจะวิ่งเข้ามาที่เขต เศรษฐกิจที่ผมพูดคือสันผีเสื้อฟ้าห้ามเทศบาลนครหนองหอยป่าแดดท่าวังตาลนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลเหล่านี้ดีมันจะทำให้เกิดการบริหารสถานการณ์ที่ดีอันนี้ก็จะเป็นการบริหารสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้ แต่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมปีนี้ ในพื้นที่โซนพื้นที่เศรษฐกิจถึงน้ำไม่ท่วม <coughs> ผมก็เรียนอย่างนี้ครับ เชียงใหม่เนี่ยมีการถอดบทเรียนเมื่อปีที่แล้ว และเราก็มีการ เขาเรียกว่าเสนอแนวทางในการป้องกันอุทกภัย
ค่ะ
แนวทางที่สำคัญคือเร่งด่วนที่สุดก็คือการขุดลอกแม่น้ำปิงครับ เราขุดลอกแม่น้ำปิง เขาเรียกว่า ลึกลงไป2เมตร และกลางแม่น้ำนะครับไปขวา20ซ้าย20ระยะทาง42กิโลเมตร อันนี้คือกลยุทธ์หลักของปีนี้เลย
ค่ะ
ทำให้ทรายที่อยู่ใต้แม่น้ำปิงเนี่ยนะครับซึ่งไม่เคยขุดมาเป็น10ปีและ20ปีแล้ว ถูกดูดออกไปประมาณ 1.7 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้แม่น้ำปิงในเขตพื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยมีพื้นที่รับน้ำทำให้การระบายน้ำมันดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ โครงการสำคัญที่ผมเชื่อมั่นว่าเป็นกลยุทธ์ในการที่ทำให้ปีนี้พื้นที่เศรษฐกิจเราปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ประกอบกับการบริหารสถานการณ์ปีนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ให้คือเฝ้าระวัง แล้วก็ทำงานกันอย่างเข้มข้นต่อเนื่องตลอด เรียกว่ายิ่งถ้าหากว่ามีผอ.เอเตือนว่ามีพายุเข้าเนี่ย24 ชั่วโมงเราแทบไม่หลับกันเลยนะครับ
ก็ต้องคอย standby ตลอด
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้คำถามถามว่าเอ๊ะแล้วปีต่อไปเราจะทำยังไง แน่นอนครับเราก็ต้องมีการขุดเพิ่มขุดขยายแล้วก็ แก้ไข ผู้ที่ลุกล้ำลำน้ำอันนี้ก็จะเป็นแผนในลำดับถัดๆไป สิ่งแรกเลยก็คือ พื้นที่แรกๆนะฮะก็จะเป็นหน่วยราชการ นะฮะที่มีการ เข้าไปเกินในพื้นที่ลำน้ำก็ตอนนี้ก็ที่เราก็ไม่ต้องแน่นอนว่าทุกคนก็พูดกันอยู่เสมอว่าเอ๊ะตรงบริเวณ
อื ม ค่ะ
ตำรวจภาค 5ภูธรภาค 5เนี่ยมันแคบนะ
ค่ะ
แน่นอนครับ ตำรวจภูธรภาค 5 มีการทำแผนงานโครงการเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
เราจะมีการเคลื่อนย้าย ออกไปอยู่ทางแม่โจ้นะ
ค่ะ
ก็มีการสลับที่กับกระทรวงมหาดไทยอะไรอยู่ในขั้นตอน
อืม
แล้วก็คาดว่าจะเริ่มนับหนึ่งในปีนี้แหละฮะแล้วก็ จะเรียบร้อยภายใน 2-3 ปีนี้แน่นอน ตรงพื้นที่บริเวณดังกล่าวก็จะมีความกว้างขึ้นขยายขึ้นหลายคนพูดว่าเอ๊ะทำไม ตรงนั้นไม่ทำคนนี้ไม่ทำไม่ต้องห่วงครับทางตำรวจทำก่อนให้ดูเป็นตัวอย่างเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการ ปรับพื้นที่ในจุดอื่นๆอีกต่อไป
ค่ะ
ก็จะทำให้ประสิทธิภาพการระบายน้ำปิงดีขึ้น ส่วนจริงๆแล้วมีการพูดหารือกัน หลายๆเรื่องอาทิเช่นทำไมไม่ยอด คือเรียกว่ามิติด้านความยั่งยืน
ค่ะ
เราไม่กลับไปดูบนดอยเหรอ บนต้นไม้บนดอยบนอะไรอย่างนี้มีการปลูกมีการทำลาย
อืม
พื้นที่กันมากน้อยแค่ไหนไม่ต้องห่วงครับทางจังหวัดมีการเข้าไปดูแล้วก็จะทบทวนมิติด้านความยั่งยืนกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีป่า และถูกบุกรุก นะแล้วก็ยังไม่ได้มีการจัดระบบระเบียบระหว่างชุมชนที่อยู่ใกล้ป่าอันนี้เรามีการพูดคุยกันแล้วตามกรอบแนวทางของคตช.
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ถ้าพูดถึงในพื้นที่เขตเศรษฐกิจไม่ได้รับผลกระทบ แต่ว่ากลับกลายไปโดนที่ เขาเรียกว่า ดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน
ค่ะ
ในพื้นที่บนดอย เชียงใหม่เนี่ย เรามีพื้นที่ภูเขานะครับป่าเขาเนี่ยนะครับอยู่ถึงเกือบ
ค่ะ
70% เราเป็นพื้นที่สูงนะฮะ ปีนี้เราก็โดนไปที่ ปางอุ๋งแม่แจ่ม นะครับ ตอนช่วงที่พายุคาจิกิและหนองฟ้าเข้ามาเมื่อสิงหากันยาดินสไลด์ ปีนี้ก็เราเสียชีวิตไปมีประชาชนที่เสียชีวิตไป8รายสูญหาย2นะครับบาดเจ็บไป
ค่ะ
15บ้านเสียหายทั้งหลังเนี่ยเป็น34หลังเลยนะฮะผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมาก
อืม ค่ะ
ผมเลยมานั่งวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเชียงใหม่เนี่ยเรื่องที่เสี่ยงนอกจากพื้นที่เศรษฐกิจแล้วเนี่ยซึ่งวันนี้เราพื้นที่เศรษฐกิจเราทำได้ดีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคนที่สุ่มเสี่ยงแล้วเวลาเกิดเหตุ หน้าฝนที่ไรเนี่ย จะถึงขั้นเสียชีวิตก็คือดินสไลด์ ถ้าย้อนกลับไปปี67เนี่ยก็จะโดนที่บ้านดอยแหลม นะครับอำเภอแม่อาย
อ่า
ปีนั้นก็เสียชีวิตไป6รายเหมือนกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะดินสไลด์
บ้านเรือนเสียหายทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับเพราะว่า คนทางดอยบนดอยเนี่ยเขาจะไปอยู่กัน บริเวณที่ราบเชิงเขา
ค่ะ
แล้วก็เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ถามว่าทุกวันนี้เรา มีการแจ้งเตือนไหมเรามีระบบแจ้งเตือน แต่ว่าเท่าที่เราได้ถอดบทเรียนแล้ว พบว่า มันยังไม่ละเอียดมากพอ
อืม
เชียงใหม่เนี่ยมีหมู่บ้านอยู่ประมาณ 2,011 หมู่บ้าน นะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงลักษณะแบบนี้น่าจะเกือบ 70% 60% นะครับเราก็เลยมีการถอดบทเรียนปีนี้ ต้องขอบคุณคณะกรรมการลุ่มน้ำปิงนะครับก็ได้มีการตั้งคณะทำงาน นะโดยตั้งอาจารย์ชูโชคนะฮะ เป็นหัวหน้าคณะทำงานในการถอดบทเรียนเรื่องของดินสไลด์แล้วก็ทำระบบ
ค่ะ ค่ะ
early warning ระบบแจ้งเตือน นะครับพัฒนาระบบแจ้งเตือนขึ้นมา ซึ่ง คณะทำงานก็ได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วได้มารายงานให้ผมแล้วก็คณะกรรมการลุ่มน้ำปิงทราบแล้ว เราจะใช้ตัวกระบอกวัดน้ำฝนแบบเก่านี่แหละครับไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรสลับซับซ้อนแต่จะมีการอบรมให้ ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ นะฮะในการรายงานผล
ค่ะ
ปริมาณฝนผ่านกระบอกวัดน้ำฝนเนี่ยนะครับ โดยใช้โทรศัพท์มือถือธรรมดานี่แหละถ่าย ที่กระบอกน้ำฝนแล้วก็กดส่ง มันจะมีตัว AI แปลค่าให้เรียบร้อย แล้วก็มาเข้าสูตรที่ทางกรมทรัพยากรน้ำแล้วก็ทางกรมทรัพยากรธรณีมีอยู่
ค่ะ
คือเรามีฐานข้อมูลเรื่อง คุณภาพดินอยู่ เรียกว่าความลาดเอียงของพื้นที่อยู่ หรือ base map พวกนี้เรามีหมดแล้ว เราขาดข้อมูลผันแปรเรื่องปริมาณน้ำฝนที่ละเอียดถึงระดับหมู่บ้านอันนี้ยังไม่มีเรามีแต่ระดับตำบลแต่ยังไม่ละเอียดถึงหมู่บ้านเราจะขยายให้ลึกลงไปถึงระดับหมู่บ้าน อันนี้เรามีการตั้งเป้าแล้วก็เรื่องขอบคุณทางองค์การบริหารจังหวัดนะครับจะรับเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ อืม
ในการลงทุนให้ทั้งหมดอบรม แล้วก็วางระบบในการที่เรียกว่า CBDRM
ค่ะ
คือ Community Based Disaster Risk Management คือใช้ชุมชนเป็นฐาน เพราะว่าเขาอยู่ฟรอนต์ไลน์การที่จะให้ในคือจังหวัดหรือระดับอำเภอเนี่ยเข้าไปดูแทนเขาเนี่ยไม่ได้ มันจะต้องให้เขามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ถ้าปริมาณน้ำฝนที่เขารายงานมาเนี่ย มาที่ศูนย์เราเนี่ยนะฮะศูนย์เราจะเอาเข้าสูตร สูตรมันจะแปลออกมาเป็นสีครับถ้าเป็นสีเหลืองสีแดงเนี่ยคือเสี่ยงแหละ
ค่ะ อ่ะ
ถ้าคุณเสี่ยงคุณจะต้องมีขั้นตอนการปฏิบัติ
จะต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ที่เป็นมาตรฐานอย่างไรก็เรียกว่า SOP คือมาตรฐานในการปฏิบัติเราจะถูก เขียนไว้ฝึกอบรมให้เขา คือเมื่อถ้าสีเหลืองคุณจะต้องแจ้งเตือนแล้วสีแดงคุณจะต้องเตรียมอพยพ
ค่ะ
คุณจะต้องมีพื้นที่รองรับสำหรับที่จะอพยพไว้ล่วงหน้าเลย
ค่ะ
แล้วก็เตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าช่วยเหลือถ้าหากว่าเกิดเหตุดังกล่าวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราถอดบทเรียนกัน
ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ เรื่องของดินสไลด์ดินโคลนถล่มเนี่ย ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิต อีกนะครับโดยเฉพาะทรัพย์สินเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่จริงๆแล้วนะแต่ชีวิตเนี่ยสำคัญเพราะผมจำได้ว่าเมื่อครั้งที่ผมลงไป ที่ปางอุ๋ง
ปังอุ๋งค่ะ
ผมลงไปตั้งแต่วันที่28 สิงหาตอนนั้นยังเป็นผู้ตรวจอยู่เลย นะครับก็วิ่งก็ไปดูเพราะว่าผมผูกพันกับอำเภอแม่แจ่มอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมเคยเป็นนายอำเภอที่นั่น ก็เห็นคนที่สูญเสียคนที่รักแล้วมันเสียใจ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี 67 ที่แม่อาย บ้านดอยแหลมบ้านแหลมเนี่ยก็คล้ายๆคลึงกันทำไมต้องเกิดแบบนี้ซ้ำๆทุกปี
อืม
เราจะต้องหาวิธีการ นะฮะเขาบอกว่าในโลกนี้ระบบแจ้งเตือนเนี่ยมันจะมีความแม่นยำอยู่ที่สัก 40% เราก็เลยคุยกับคณะทำงานว่าจริงๆแล้วมหาลัยเชียงใหม่แล้วก็มหาลัยอีกหลายๆมหาลัยในจังหวัดเราเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ เราให้มันสูงกว่า 40% มาตรฐานสูงกว่ามาตรฐานโลกได้ไหมนะเพื่อชีวิตของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ทุกท่านก็บอกว่าน่าจะได้นะน่าจะได้เพราะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าความชุ่มชื้นของดินหรือค่าความเสี่ยงของดินสไลด์เนี่ยมันเรียกว่าค่า API
ค่ะ
ค่า API เนี่ย จริงๆแล้วมันสามารถทำให้มีประสิทธิภาพและแม่นยำได้ นะครับซึ่งเราก็จะพัฒนาเชียงใหม่เราก็จะทำเรื่องของดินสไลด์ดินโคลนถล่มในปีหน้าให้ดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าปีหน้าเราก็ประเมินกันว่าไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุดินสไลด์
อืม
เราถือว่าเราประสบความสำเร็จนะแล้วเรามีการแจ้งเตือนล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำตรง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะพัฒนาต่อไปอันนี้เราก็ คือเจตนารมณ์หลักเลยของเรื่องนี้ก็คือจะไม่ให้มีเรื่องของความสูญเสียชีวิตจากเหตุดินสไลด์เกิดขึ้นอีกเขตพื้นที่เศรษฐกิจก็จะต้องไม่มีน้ำท่วมสร้างความมั่นใจให้กับเมืองท่องเที่ยวนะเห็นโมเดล
ค่ะ
ที่เขาทำที่กรุงโตเกียวนะฮะ20 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคย มีปัญหาน้ำท่วมคล้ายๆเราเลย
อืม
แต่ว่าเขาลงทุนฮะด้วยการขุดอุโมงค์ผันน้ำออกไปเลยจากเมืองที่มันมวลน้ำเนี่ยมันจะวิ่งเข้าเมืองคล้ายๆเชียงใหม่เลยเขาก็ขุดอุโมงค์ที่เมืองไซตามะนะฮะเป็นอุโมงค์ยักษ์เลย
เข้าเมือง ค่ะ อ๋อ
แต่ผมถามว่าเขาลงทุนเท่าไหร่เขาบอกเขาลงทุนไปเกือบแสนล้าน กับ 80,000 ล้านเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
100% เลยก็คือว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เขาไม่เคยเหตุการณ์ท่วมอีกเลย
ก็จะไม่มีเหตุการณ์อืม
ทีนี้คำถามก็ถามว่าเอ๊ะเชียงใหม่ก็คล้ายๆกันนะมวลน้ำเนี่ยมันก็จะไหลมาอย่างที่ผมบอกอะ
ค่ะ
เวียงแหงใช่ไหมเชียงดาวแม
แม่แต่ง
แตงแม่ริม
ค่ะ
เนี่ยพอถ้ามันน้ำมันรวมมันจะเข้ามาแต่ถ้าเกิดมาทาง อีกฝั่งหนึ่งจะมีอ่างเก็บน้ำ นะฮะ ของ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านสร้างไว้อันนั้น ก็จะเป็นตัวกั้น
ค่ะ
เพราะอ่างเก็บน้ำ อ่างนั้นจะเก็บได้ถึงเกือบ260 ล้านลูกบาศก์เมตรก็จะทำให้
อืม
มวลน้ำทั้งหมดจริงๆแล้วเพราะอ่างนั้นเพราะอ่าง แม่งัดสมบูรณ์ชนเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยเก็บน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ในหน้าแล้งแล้วก็เอามาใช้แต่ถ้าหลุดมาจากตรงนั้นเนี่ย มันก็จะเข้าเมืองเหมือนที่เราเคยเจอกัน มีคนพูดว่าตอนนี้เราจะทำถนนวงแหวนรอบสี่อยู่
ค่ะ
ก็มีคนพูดน่าสนใจว่า เอ๊ะ ในเมื่อคุณทำถนน ให้รถวิ่ง
ค่ะ
ทำไมไม่ทำทางน้ำ
ทางน้ำทางลอดให้น้ำบ้าง
ให้น้ำบ้าง ใช่ไหมเหมื
<chuckles> ใช่ใช่
อนโมเดลของญี่ปุ่น แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องลงทุนสูงแบบเขา
ค่ะ
อาจจะอยู่บนดินบ้างใต้ดินบ้างมุดอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ผ่านน้ำออกไปทางทิศตะวันออกของเมือง
ให้เป็นช่องทางน้ำผ่านบ้างนะ
ให้มวลน้ำเนี่ยมันถูกเฉลี่ยไปบ้าง
ค่ะ
ไม่พุ่งมาในพื้นที่เขตชุมชน นะฮะแต่เพราะว่าทุกวันนี้เรามีทางตะวันตกเรามีแล้ว
ค่ะ
เรา มีคลองชลประทานใช่ไหมฮะฝั่งตะวันตกที่มาจากแม่แตง
ค่ะ
แต่ว่าฝั่งตะวันออกเรายังไม่มี อันนี้ก็น่าสนใจ ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการศึกษาในรายละเอียดในอนาคตกันต่อไป เพื่อที่จะทำให้ พื้นที่เศรษฐกิจของเชียงใหม่เราเนี่ยพ้นจากปัญหา ยั่งยืนในเรื่องของการป้องกันอุทกภัยให้ได้
ค่ะ
เหมือนญี่ปุ่นเขาน่ะ
ค่ะ
คือเขา20 ปีจากนั้นมาเขาไม่มีเลย
นะ
นะครับ แล้วเขา save เลย
เราก็อยากเป็นแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเสียเท่าไหร่ เราสูญเสียไปแค่ชดเชยให้ชาวบ้านนะผมเนี่ยเป็นคนเซ็นจำได้
ค่ะ
น่าจะ1,200 ล้าน
อืม
นะแต่ว่าถ้าประเมินทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาคำนวณว่าประมาณ 5,600 ล้าน แต่ว่าปีนี้เราใช้โครงการขุดลอกเนี่ยเราใช้ไป 300 ล้านเอง เราลงทุน
ค่ะ
300 แต่เรา save โอ้โห ถ้า save ในเรื่องของ image นะ ภาพลักษณ์เรา save ไปได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คุ้มกับการที่จะต้องทำ แล้วก็มิติด้านความยั่งยืนคงจะต้องถูกนำมาพิจารณาเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงเรื่องป่าไม้บนดอย
ค่ะ
การบุกรุกป่า การจัดระเบียบเรื่องพื้นที่การเกษตรบนดอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะต้องทำแบบองค์รวม แล้วก็ทำไปพร้อม ๆ กัน
ค่ะ
เพื่อให้ นครเชียงใหม่ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเศรษฐกิจนั้นมีความยั่งยืนในเรื่องของการป้องกันอุทกภัยครับ คือเราต้อง เรียนอย่างนี้ครับว่าเชียงใหม่ 14 ล้านไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ในเขต ภายใต้กฎหมายป่าไม้เนี่ยอยู่ถึงเกือบ 10 11 ล้านไร่ 10 กว่าล้านไร่เลย
ค่ะ
นะเป็นทั้งป่าอนุรักษ์และป่าสงวน แต่ในป่าอนุรักษ์และป่าสงวนนั้นน่ะ มีคนอยู่ นะฮะมันมีคนมีชุมชนอยู่เก่าแก่ ปัญหาระหว่างคนกับป่าเนี่ยยังเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ให้ได้ เมื่อใดที่คนหิวป่าหายทำยังไงให้คนไม่หิวแล้วป่าก็จะไม่หาย
อืม
สร้างป่าสร้างรายได้ทำให้เกิดความสมดุลในเรื่องระหว่างคนกับป่าให้ได้ อันนี้คือหัวใจ
ค่ะ
แต่ประเด็นว่าฐานข้อมูลเรื่องคนในป่ามีมากเรามีหมดแล้ว
ค่ะ
แนวทางที่รัฐกำลังทำในปัจจุบันก็คือการจัดระเบียบคนที่อยู่ในป่า โดยเฉพาะในเขตป่าสงวนเนี่ยมีความชัดเจนแล้ว ที่จะจัดระเบียบด้วยการให้สิทธิ์อยู่อาศัยและทำกินเลย มันก็สอดรับกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดเชียงใหม่เรา คือนครแห่งชีวิต นครเป็นที่สุดแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรมใช่ไหมนครแห่งความมั่งคั่ง
ค่ะ
แต่คำนี้ที่ผมชอบก็คือ บนพื้นฐานของการกระจายโอกาส โอกาสอย่างเท่าเทียม
ค่ะ
และยั่งยืน
คุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะ29 นะครับ เป๋นวันตี้เฮาเริ่มได้ใจ๊สิทธิ์คนละครึ่งกั๋นแล้วเนาะ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ก็ใผตี้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่อายุ 16 ขึ้นไป หรือว่าผู้ที่มีภาระเสียภาษีก็จะได้รับต่างกั๋นอย่างตี้ว่าเนาะ 2,000 กับ 2,400 ส่วนคนตี้ได้บัตรประชารัฐก็จะได้เพิ่มวงเงินขึ้นมานะครับ ใจ๊สิทธิ์สำหรับคนละครึ่ง ต้องใจ๊สิทธิ์ครั้งแรกนะครับ เริ่มใจ๊ตั้งแต่ 29 ตุลาคม ครั้งแรกคือหมายความว่าเฮารีจิสอะ ต้องไปใจ๊ก่อนภายในวันตี้ 11 พฤศจิกายนนะครับ 29 ถึง 11 เนี่ย ต้องไปใจ๊สักเตื้อนึ่งก่อนนะครับ บ่จ๋ำเป๋นต้องใจ๊ทุกวันนะครับ มันมีลิมิตอยู่ว่าวันนึ่งบ่เกิน 200 เองก็ ทีนี้ถ้าเฮาบ่ไปใจ๊สิทธิ์ เฮาบ่ไปเยียะสักเตื้อนะ ลืมคิงไปหยังก็ต๋ามแล้วแต่นะครับ สิทธิ์นั้นจะถูกคืนหื้อรัฐ แล้วก็จะเอาไปหื้อกับผู้ตี้พลาดหวัง นะ อันนี้เปิ้นว่านะครับ เพราะว่า 20 ล้านเนี่ย มันครบจบกระบวนการวันเดียวเนาะ ลงทะเบียนวันตี้ 20 เมื่อวันจันทร์น่ะ ฟึบเดียวนะครับ บ่เถิงเกิ่งวันเนาะ ไปแล้วนะครับ เรียบร้อย เต็มทันทีนะครับ ก็เป๋นอานิสงส์ตี้ว่าจะจ้วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ เจียงใหม่เปิ้นบอกว่าน่าจะได้เถิงปู๊นเลยครับ 4-5 พันล้านน่ะนะครับ เพราะว่าคนใจ๊สิทธิ์ก็ประมาณล้านน่ะ เอาง่ายๆ รวมกับผู้ได้รับบัตรประชารัฐแหม 4-5 แสนนะครับ มันก็เป๋นล้านป๋ายละนะครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆ ก็เกือบทั้งจังหวัดอะนะครับ ก็น่าจะจ้วยกระตุ้นร้านค้า ร้านอย่าง ร้านรวงอย่างต่างๆ ก็ 5,000 กว่าตี้ตี้เข้าร่วม หมูปิ้ง ข้าวราดแก๋ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถที่จะใจ๊สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ มันบ่มีปัญหาเรื่องของไปตวยเก็บภาษีภายหลังอย่างตี้เข้าใจ๋กั๋นนะครับ บ่มีเนาะ อันนี้ก็เข้าใจ๋ตรงกั๋นนะครับ คุณผู้ฟังครับ ขอบคุณทุกท่านตี้หื้อเกียรติติดต๋ามรับฟังรายการนะครับ ปะกั๋นใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุ มก. ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุ มก. ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต